อ๋อพี่น้องเจอลุงอีกคนนึงค่ะอยู่ตรงนี้นะนี่บ้านลุงบุญมีเนาะย่างไปพ่นนะ เพิ่นอยู่นั่นเดี๋ยวย่างไปพาไปเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะคะ โอ้นั่นไงนั่นไง อ่ามาอีกแล้วนี่ โน้ติมาเด้อ มาแต่ใส่ขา มาแต่ใส่มานี่เขียนมาแต่ใส่ไม่มาจื้อเฮา
มาจะหากินนี่นะ
ฮะ
หา
หมด หมดเลยบ่อาหารเม็ดอะ
ฮะ
อาหารเม็ดหมดเลยบ่
เออบัดเจริญ
เบิดนี่เอานะจ้า
ครับผม
อันไม่เราเจี๊ยบอย่างนี้
จักอาจ้อจักคนมากินกันนะ
ฮะ ปอกินอาหาร
เออเดี๋ยวว่าเอาตำลานนะบน
ฮะ
ลานสาว
เออค่ะ นี่หมาเพิ่นนะคะ
เบิ่งมากินได้
ฮะ
ฮะ หาหน้าจ้อหาลูกกูเลย
อันนี้
กล้วยละกล้วย
อาหารกุยอาหาร
กินนี่ละเสีย
อาหารมาแล้วอาหารคนมาบ่อาหารลูกกุย
ได้แค่หันหน้าปลาเนี่ย
ได้ปลาหลายบ่เมื่อกี้จ้ะ
ไปเลยเคยมาเห็นนั่นนะ
เดี๋ยว
ไปเบิ่งนะ
ปะนะขอเบิ่งปลานี่นะจ้ะ
ไปไปไปคุณนางเฮ้ย
โอ้ยเพิ่น
ให้เพิ่นเบิ่งปลานี่นะไปขับรถนะ
นี่เด้เพิ่นให้เบิ่งอยู่จ้ะนี่ปลาโอ้ยได้หลายอยู่ หาบ้านใดจำกันได้อยู่บ่ โอ้นี่ได้ปลาเพิ่นหานี่ ได้หลายอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อไปหมดมือเพิ่นน่ะ
ว่าแบ่งกับร้านให้ร้าน
สิได้นี่หาปลามานี่ เออไป ปลา <laughs> เออเพิ่นหาปลามา เจอเลยขายบ่
อ่าแบ่งแบ่งกันขึ้นเห็นหน้าปลานะครับ
แบ่งกันกินเนาะ เพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นแบ่งกันกินกับพี่น้องเพิ่น โอ้
เจ้าก็ไปยังไงจากเลยเนาะ
ไปจ้าหนูก็เดี๋ยวนี่หมาเพิ่น
เออยังบ่ทันฮอดบ้าน
เอาตัวนี้เด้บ่ได้เอ้ยบ่ลงจากเฮือนแล้วบ่เออบ่ลงจากล้อเลยบ่
เออสามโตเหรอ
แน่เพิ่นฮู้จักหนูเลยได้มาสุดนี้น่ะสุดก้อนนี้เฮาหนูขนาดเลยเห็นบ่ตอนนี้
น่าจะนางเจ้า จะเอามาจับเลยจะเลย
เห็นบ่
บ่บ่มันบ่ครบเลย
เอามันมันมันเป็นยังมันคุ้นแล้ว
เออ
เจอหนูอยู่สองสามเทื่อแล้วเนาะ
โอ้กินเฮือนกินหัวหัน
แล้วหนูก็ให้อาหารเพิ่นเพิ่นดีใจแฮงว่าได้นะ
ตัวแม่ได้หันเลย แม่ได้หันเลย
ฮะ
ตัวแม่ได้ครับ
หาตัวแม่บ่
ครับผม
แม่ไม่ไปเจ้าไปหาปลาอยู่ทางใดมานี่
เออ โอ้ตะวันตกคุณครับ
ตะวันตกอยู่ไสตะวันตก
คุณแห่พูดเลย
พุดแห่บ่
คลองใหญ่
ไปตั้งไปตั้งแต่จักโมง
ไปแต่หกโมงเช้าครับ
ไปตั้งแต่หกโมงเช้า
ครับ
เพิ่งกลับมาตอนเนี้ยนะ
ครับผมโอ้ยเพื่อไปมา
ตอนเพิ่งกลับมา โอ้ยเพื่อสิง้อมแล้วก็ไปย่างกินอยู่พุ่นพุ่นละวะเนาะ
ฮะ
ไปย่างกินอยู่พุ่นเลยละวะ
เออว่าตอนนั้น
เออเนาะ ยังเด้นี่เนาะโอ้มันนี่
ให้ดูให้คนป่วยกินบ้างปลาแบ่งกัน
อ๋อเนาะ
ก็ป่วยหรือเปล่า
โอ้ค่ะ
พอสบาย
ป่วยเนาะ มันนี่ก็มาดามมังโพก็
เออลูกสาวเขาก็ดูแลนะ
เออสาธุ
เขาก็อยู่ไปงั้นแหละผมก็
โอ้มาดามมังโพ เงินเบิดอีหลีมันนี่ไป
เออล้านเป็นล้านสาวหรือเปล่า
โอ้
มีผู้เดียวมันนี่นะ
ฮะ เจอตายเงินให้มันเบิดอีหลี
เดี๋ยวอยู่ไปด้วยกันแบบนี้นะ
เบิดอีหลีพี่น้องมานี่ ซับ
อายุมหาลัยชาดอกตายป่านนะ
เอออยู่แล้วล่ะ
เยอะโลกนะมันยัง
ถ้าหนูให้เงินนี่เจ้าสิว่าหนูบ่มันเพราะว่าหมดตัวหนูมันเหลือแต่เงินเหรียญบัด
เออ
เอาอยู่บ่เงินเหรียญเงินเหรียญก็เอามันบ่
อ่ะ เออเอาอยู่
นี่ประมาณนะหกสิบบาท
เออ
เนี่ยเด้อ เบิ่งนับลองดู
เออบ่ต้องนับก็ได้ครับ
ฮอดหกสิบอยู่แล้ว บ่อยากนับนะ
บ่ขับใจ
พอมันสิแม่นบ่สิบ
เออแล้วแต่เจ้าปัจจัยดอก
ยี่สิบโอ้ยขอโทษนะค่ะ
เออขอบคุณครับ
ยี่สิบแล้ว
เออ
อันนี้สามสิบนะคะ
เออ
สี่สิบ
ครับเอาไว้ซื้อข้าวกินบ่นี่ก็ได้
สี่สิบ
คนเจ้าให้
ห้าสิบ ห้าสิบห้าโอ้ย
เออแกภาษาโซเจ้าวะจ้า
โอ้เพิ่นเอาไปซื้อข้าวกินมาดามเมืองโพนี่
เออ ขับใจได้เจ้าเด้อ
มาดามบ่ค่ะเขาคือกันค่ะมาดามเมืองโพนี่พกเงินมามื้อนี้เบิดเหลือแค่นี้จริงๆค่ะเงินค่ะมื้อนี้
เออ
เหลือแค่ เนี่ยแหละค่ะเป็นเงินเหรียญเนี่ยนะคะ
เออขอบคุณครับ
เบิดแล้วอีหลี
เออขอบใจเด้อ
จ้า อยู่ดีไม่แห้งเนาะค่ะ
ก็เออละอ้อนะ
เออเนาะ
พากันมาหากินสิ
อืม
ข้อยก็พาเมื่อบ้านที่มันไปบ่ฮอดจังหวัดเลยพุ่นโอ้ย
โอ้ ย
ย่างเอาสารวัตรนี่
สิไปฮอดจังหวัดเลยอีกแล้ว ฮะ
เออไว้ส่งเธอแต่ตัวอยากเมื่อที่อยู่นครกันหลายปีนี่
อืมเนาะ โอเคเนาะหนูก็ขออนุญาตเมื่อเฮือนก่อนบัดอยู่ดีไม่แห้งนะ
เออขอบคุณครับ
คนน่ะ
ว่าให้เขาแบบเจ้า
หมาเพิ่นก็ได้ ไปเลยเด้อค่ะ
นะขอบคุณครับ
กลับบ้านคือกันแหละ
รอ
จ้าคือกันค่ะเพิ่นบอกขอให้สบายดีแล้วอ หมาอ้อมเบิดเลยนะเจ้านี่
เออช่วยช่วย ได้ละ
เออให้
ไปเอาถุงนี่นะ
มีเงินอยู่ห้าสิบห้าบาทค่ะมาดามเมืองโพก็ได้เบิดแล้วค่ะในกระเป๋าคือว่าเงินเบิด ทุกบาทเลยนะคะตอนนี้ใส่จนบ่เหลือจักบาทแล้วตอนนี้ <laughs> นะคะ โอ้บรรเลงเพลงแล้วเมื่อกี้อยู่บ้านลุงมีเนาะ อ๋อบัดนี้บรรเลงเพลงแล้วบัดนี้ เมื่อไรเด้อมาเอารถค่ะเมื่อกี้ย่างไปหาลุงกับป้าสองคนเพิ่นไปหาปลาแต่หกโมงเช้ากลับมานี่ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะเพื่อจะได้กลับมานี่ เบิ้งค่ะพี่น้องอ้าวเมื่อแล้วเด้อบาทนี่อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ไปแล้วค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาดามมาโพเจอลุงเพิ่นกะ เอ้า ซอยกันไป อย่างน้อยกะ เป็นกำลังใจให้คุณลุงค่ะแล้วก็ ชาวบ้านไทบ้านเฮาทุกทุกทุกคู่ทุกคนเลยนะคะ กับทั้งใดดีนะคะ พี่น้องกลางค่ำคืนในส่วนมากที่คน บ่ค่อยไปนะคะนี่ เฮ้ย อันนี้วัดนะคะ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่านะคะ อยู่ตั้งโดนแล้ว วัดเพิ่นก็ปิดนะคะ ต้องผ่านตรงอ่าสามแยกนะนะ เป็น อ่าเขาเป็นก็เอิ้นเป็นหยังก็ อืม โอ้ ตรงสามแยกนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทร้างนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่มีคนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ห่างเว้ยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมคะนี่เป็นเป็นเงาลางๆเนาะ เฮ้ย บ่ได้ใจบ่ถึงอย่ามาเด้อ นี่ก็คือทางกลับบ้านมาดามโพแล้วนะคะ Yes ไฟก็มีเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะ นี่เด้อบ้านนี้มาดามโพฮอดบ้านแล้วโอ้ ยว่าไง อายาอายา อาจารย์อาจารย์ ดีใจหลาย เห็นแม่ดีใจหลายใจลอยดีใจหลายบ่เห็นแม่บ่ลูกอ๋ออ๋อมันนะ <laughs> โอ้ยพี่น้องอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากออกมา ฮะฮะ โอ้ยทรมานใจมากโอ้ยแม่จ๋าเปิดประตูให้หนูหน่อยป่ะนะ อือฮะ ครับเดี๋ยวแม่เปิดให้ลูกอ่า ให้ขนาดเด็ดตัวน้อยๆเนาะ ไอ้เนี่ยเนี่ย เฮ้ย เออเดี๋ยวแม่เปิดแป๊บนึงบ่ ฮะ เออสิเครียดเลยไปเด้อไปเออเดี๋ยวแม่เปิด <laughs> ใจลอยโอ้ยใจลอยเอ้ย ไปไปไปเดี๋ยวแม่เปิดละ ดีใจแห้งบอกมา เออ มาสั่นเข้ามาบัดนี้ เข้ามาเออไป โอ้พี่น้อง เอ้ยดีใจหลายใจลอยยะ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 ไปไปไปจอดรถไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวไปงานศพต่อนะคะ นี่แหละเรียกแต่ละมือไปได้นะไปยังยังยัง เอาจงยังจงยังจงเอาจงยังเอายังยัง แน่แน่แน่ดื้อนะคะ เห็นเข้าบ้านแล้วว้าย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะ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 บางที่ล่ะคะ เศร้าเลย เนี่ยเนี่ยสิขึ้นมาให้ยัง อ๋อหยุดเดี๋ยวนี้อย่าทะเลาะกัน เศร้าเลย นี่ลิลลี่ไม่เอาไม่ทะเลาะกันลูกเอ้ยไม่เอา หยุดเดี๋ยวนี้ เออเอาเถียงแม่ โอ้ เป็นหยังเป็นหยังอะเป็นหยัง โอ้เพิ่นอยากขึ้นมาหาแม่ไหม ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา โอ้ย จ้า เป็นหยังคิดฮอด <laughs> มันจะขึ้นมาหาแม่ โอ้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 เศร้าเศร้าเศร้าโอเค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 ค่ะ เนาะ หยุดเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดก่อน เออ โอเคโอเคโอเคอ่า อืมตอนนี้ลูกเพื่ออ่ะไป เบิ่ง เอา เบิ่ง ห้องวายๆอยู่เฮ้ย เป็นหยัง เออบ่น่ะ เศร้าเด้อสันเด้อ บ่เล่นน้ำเด้อสันเด้อ ฮะ บ่เล่นน้ำเด้อขี้ดื้อน่ะไปสัน ไปน่ะ ไปสัน โอ้ <laughs> บ่น่ะ เออเนาะ